สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็เย็นแล้วเนาะวันนี้ลุยกับโครงเหล็กนะครับส่วนต่อขยายของเวิร์กช็อปของผมนะครับ ตอนนี้โครงสร้างเหล็กเหลืออีกนิดเดียวนะครับติดแปเกือบเสร็จละนะครับพรุ่งนี้ แปแปเสร็จเนี่ยได้มุงหลังคาละนะครับก็ใช้เมทัลชีตนะครับ สิบแผ่น นะยาวห้าเมตรนะครับสิบแผ่นก็ เจ็ดสิบหก เจ็ดจุดหก เมตรแล้วก็รวมของสิบเอ็ดแผ่นนะครับตกแปดเมตรกว่าๆนะครับ ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่จะเสร็จหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับว่าทำงานคนเดียวนะครับช่วงที่ร้อนๆตอนขึ้นหลังคานี่ผมเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆนะครับ ผมเคยตอนที่ทำบ้านพัก นักเรียนเนี่ยขึ้นหลังคาเนี่ยโอ้โหร้อนมากนะครับ ก็ดูว่าพรุ่งนี้จะทำได้ถึงไหนนะครับ แปรยังเหลืออีกอีกด้านหนึ่งส่วนต่อตรงนี้นะครับ นิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าเหล็กเส้นเดียวไม่พอนะครับความยาว ของหน้าช็อปมันทั้งหมดแปดเมตรกว่าเหล็กมันยาวหกเมตร นะครับ งั้นเดี๋ยวต้องต่ออีก นะครับตอนนี้เหล็กเหลือสองเส้นไม่รู้พอ <laughs> นะครับ ก็ไม่พอเดี๋ยวก็วิ่งมาซื้อ เอ่อหลักการหลักการทำงานนะครับต้อง safety นะครับคำนึงถึงความปลอดภัยโดยเฉพาะ งานที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้านะครับบางคนก็แซวว่าโอ้ทำงานทำไมแต่งตัวหล่อจังใส่ ใส่เสื้อทับในนะครับใส่รองเท้าถุงเท้านะครับ ก็อย่างที่เห็นน่ะนะครับ งานเชื่อมเหล็กเนี่ย นะครับถ้าแต่งตัวไม่รัดกุมเหล็กมันมันเป็นลูกไฟมันกระเด็นนะครับถ้าใส่กางเกงขาสั้นโดนเนื้อก็ไหม้นะครับถ้าใส่รองเท้าแตะนี่ตกไปในคีบ ในในซอกนิ้วรับรองได้แต่สนุกเลยนะครับสะบัดก็สะบัดไม่ออก นะ เพราะฉะนั้นต้องและอีกอย่างหนึ่งก็คือถุงมือนะครับเพื่อป้องกัน ไฟฟ้าดูดนะครับถึงแม้ว่า เราเรา กระแสมันจะเป็นกระแส ดี ซี ก็ตามนะครับมันก็มีโอกาสพลาดไฟลงไฟรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้น อุปอุปกรณ์ safety เนี่ยสำคัญนะครับหมวกแว่นนะครับแมสนะ ก็ คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตาม กันอีกตอนหนึ่งนะครับ เสร็จแน่นอน สวัสดีครับ